อ่าขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน Cookie Land Shop นะคะ รับบริการเติมเกมราคาถูกนะคะ ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน ทางบริษัทนะคะ มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ บอกเลยนะคะว่าเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เลยค่ะ ยังไงนะคะ สามารถนะคะกดนะที่ contact ด้านล่างได้เลยนะคะ ตรง description นะ สามารถทักไปนะคะ เพื่อเติมได้เลยค่ะทุกคน ยังไงฝากด้วยนะ และอีกหนึ่งร้านนะคะเป็น ไอ ดี ดองเพชรเนาะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจเนาะมีหลายเกมมากๆเลยนะคะ ของ CookieRunKingdom และ Tower นะคะ ก็มีเช่นกันสามารถเข้าไปดูนะคะและก็เลือกได้เลยร้านตุ้มตามช็อปนะคะ ทุกคนก็สามารถคลิกตรง description ทักไปที่เพจก็ได้เช่นกัน หรือจะเติมในเว็บก็ได้บอกเลยนะคะว่าเติมปุ๊บได้รหัสปั๊บมีตั้งแต่ราคา ไอ ดี ตั้งแต่ สิบ บาทเป็นต้นไปเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกชมกันดูได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าซื้อง่ายนะคะ ใช้งานง่ายเนาะเผื่อใครนะคะที่หา ไอ ดี ลองเล่นอยู่นะคะ บอกเลยนะคะว่าต้องมีแล้วนะ ไปซื้อกันได้เลยค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อยู่กับเซฟ 8bahtz เนาะวันนี้ในส่วนของเซฟเนี่ยจะมาแนะนำนะคะ ทีมบอสรัชกันนะคะ ซึ่งตัวของบอสรัชเนาะนะคะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะมีในส่วนของทีมของเขานะคะที่จะเน้นนะคะเป็นในส่วนของเรื่องธาตุส่วนใหญ่ ซึ่งในเรื่องธาตุนะคะ มันก็จะมีทั้งธาตุแสงธาตุไฟธาตุมืด ซึ่งในบางครั้งอะค่ะ เหมือนช่วงของหลังๆเนาะเหมือนเซฟตียี่สิบสองเนี้ยค่ะ บอสนะคะมันจะ มีสามธาตุด้วยกัน ก่อนหน้านี้นะคะช่วงกลางๆเนาะที่เป็น normal นะคะ มันจะใช้ทั้งหมดสองธาตุนะคะ ซึ่งบางส่วนนะคะ บางทีมเนาะก็บางทีก็ใช้ธาตุเดียวก็มีหรือทีมบอสลับนะคะที่เราใช้กันลงนะคะ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเซฟจะมาดูว่าแต่ละธาตุเนี่ยเซฟใช้เป็นทีมไหน แล้วทุกคนเนี่ยก็อาจจะแบบโน้ตไว้เนาะพอเป็นธาตุที่ใช้อ่ะธาตุพีชอันนี้นี่ทุกคนก็ค่อยแบบเปลี่ยนกันนะคะ อย่างไรก็ได้ ตัวของบอสเนาะถ้าเกิดสมมติว่าเราเคยตีไปแล้วแล้วเราตีไม้เดียวไม่จบอะทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราก็ตีไปเลย เพราะว่าการที่ดองไม้ไว้เนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะ มันไม่ค่อยดีเลยสำหรับการดองไม้ เราใช้ไม้ไปนะคะจะ work มากกว่า แล้วก็อีกหนึ่งเงื่อนไขค่ะ ก็คือถ้าเป็นในส่วนของ อ่าตัวทีมนะคะ เราเหลือไม้ไม่เป็นไรทุกคน เราอย่างน้อยนะคะ ตีมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้เซฟเพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาเล่นได้ไม่นานมากเนาะเซฟจะเสียไม้กว่าชาวบ้านนิดนึงคนอาจจะถึงยี่สิบสี่แล้วนะคะ เซฟยังอยู่ยี่สิบสองอยู่เลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกคนก็จัดทีมนะคะ ตามธาตุพอถึงช่วงของเขาก็ค่อยเปลี่ยนมาใช้เช่นอ่าหลอดเลือดแรกเป็นธาตุไฟ หลอดเลือดที่สองเป็นธาตุมืดอย่างนี้เราก็ค่อยสลับมาเปลี่ยนก็ได้ตอนที่แบบจบบอสนั้นแล้วนะคะ ทุกคน อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเซฟพาไปดูกันเลยเนาะว่าแต่ละอ่าแต่ละช่วงนะคะ แต่ละด่านเนาะหรือแต่ละ stage เนี่ยนะคะ ใช้เป็นทีมไหนกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะ เช่น โอเคนะคะ ใครนะคะ อยากรู้ว่าดูยังไงค่ะ ดูตรงจุดจุดจุดตรงนี้นะคะ ขวามือ ที่ไม่มีคลิปออกมาเพราะอะไรคือตอนแรกเซฟอัดคลิปแล้วแหละ แล้วมันแบบค่อนข้างนาน แล้วอาจจะแบบมั่วนิดนึง เซฟก็เลยโอเค เปลี่ยนนะคะ ให้มันเป็นแบบเอ่อตามธาตุเลยจะดีกว่า เหมือนอันเนี้ยค่ะทุกคนก็คือเป็นธาตุลมเนาะ เราอาจจะต้องใช้ทีมที่เป็นลมเป็นหลักนะคะ มันก็จะขึ้นให้อยู่ว่า เอ้ยใช้ทีมอะไร ส่วนข้างบนนะคะ ก็มันเป็น passive ของบอสเนาะ มันก็จะเหมือนแบบเป็นการอ่าพูดให้ฟังนะคะ นี่มันก็จะมีธาตุดิน มันก็จะมีแอบแอบบอกกับลมนะคะ ซึ่งทางเกมเนี่ยเขาก็มีการจัดทีมมาให้เราบ้างบางส่วนแล้วเราแค่อาจจะปรับปรุงในส่วนของบางตัว เช่นนี้ค่ะธาตุลมกับน้ำแข็งเราก็ต้องจัดลมกับน้ำแข็งนะคะ เพื่อไปสู้กับบอสนั่นเอง นี่ค่ะ อ่านี้นะคะ กระแสไฟแรงสูง อ่าที่แบบแพ้เนาะนะคะนี่ไม่ใช่แพ้สิแพ้ธาตุแสงนะคะ แล้วนี่ก็เป็นธาตุน้ำหลักๆเลยจะเป็น feel feel นี้ทุกคน แล้วก็ตีตีไปค่ะ ไม่เป็นไรเราตีถึงบอส ยี่สิบสี่ กันอยู่แล้วทุกคนนะคะ ไม่ช้าก็เร็ว นี่ก็เป็นไฟฟ้ากระแสงนะคะ ช่วงแรกนะคะ เราอาจจะคิวบอสไวนิดนึง เพราะบอสมันอาจจะแบบเลเวลต่ำนะคะ นี่ธาตุมืดนะคะอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่าเกมมีทั้งหมดกี่ธาตุนะคะ เริ่มต้นเลยก็คือมีพิษค่ะหนึ่งดินสองน้ำสามมืดสี่แสงห้าเอ้ยไม่ใช่แสงสิ ไฟฟ้าห้าน้ำแข็งหกแสงเจ็ดนะคะ ไฟแปดแล้วก็ลมเก้าเพราะฉะนั้นเรามีทั้งหมดเก้าทีมด้วยกัน แต่ว่าเขาให้มาแค่ห้านะคะทุกคนเราก็ต้อง adapt นิดนึง ทีมไหนที่มันสามารถเปลี่ยนได้ง่าย เราก็จะเอาสล็อตนั้นมาใส่นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเนาะทีมน้ำนะคะ ทีมน้ำเนี่ยนะคะ เงื่อนไขมันก็คือจะต้องมีนะคะ เงื่อนไขตรงนี้ ซึ่งทุกคนดูแนะนำผลึกกำลังทีมนะคะงั้นเราก็มาดู เอ้ย ของธาตุน้ำมันจะใช้โล่หนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมเพิ่ม เพิ่มทีมทั้งหมด โล่หนึ่งระเบิดสองนะคะ assassin สองแล้วซึ่งตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเราปักอยู่แล้วมันก็จะได้ status คู่ไป ถ้าเกิดที่เรามันว่างนะคะ แบบมันแบบเออ status อีกอย่างหนึ่งอาจจะว่างเนาะเราก็อาจจะใส่อย่างอื่นเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะได้เนาะเหมือนกัน ลองดูนะคะว่า stack ไหนที่ตัวละครมันใกล้เคียงกันเนาะเราก็ใส่เพิ่มไปนะคะอีกหนึ่ง อันนี้ก็ที่ก็เป็นอ่าจู่โจมกับ assassin เนาะ เราก็นับนะคะ ทีมหนึ่งมีได้แค่เจ็ด สอง สอง หนึ่งนะคะ ก็ถ้าจริงถ้าใส่เป็น assassin assassin หนึ่ง จู่โจม assassin เรามีแล้วเนาะจู่โจมกับ อันนี้ก็ได้นะคะ อ่านี้เราอาจจะยังไม่มีจู่โจม ที่จริงจะใส่เป็นน้องอ่ะปะการังนะคะ หรือจู่โจมก็ได้ อันนี้เราก็เลือกดู นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันก็จะได้ status เพิ่มอีกหนึ่งนะคะ แล้วมันเป็นเอาไว้คิวบอสเนาะอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อ่ะ มาทีมธาตุน้ำนะคะ มีสอง way ด้วยกันค่ะ ก็คือจะเป็นตัวของอ่าน้องเมอร์ดี้สไปนะคะ จอมโจรนะคะทำไมเราถึงใช้อ่าน้องด้วยนะคะ เพราะว่า <coughs> ที่เราดูอ่ะคือน้องเนี่ยนะคะ จะมีปัญหาเนาะตรงที่น้องจะต้องเป็นแท้งเดี่ยวใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าเงื่อนไขคือมันจะต้องมีอ่าในส่วนของสายของน้องที่เป็นธาตุน้ำนะคะ เป็นโล่ เดี๋ยวนะเซฟเปิดก่อน อ่ะ มันแอบจะยุบยิบนิดนึงคือทุกคนเวลาจะจัดทีมนะคะ นี่ Crimson Coral นะคะ มันเป็นตัวแท้งเนาะซึ่งเราต้องการตัวแท้งหนึ่งตัวที่ถ้าเกิดเรามาเลือกค่ะธาตุน้ำเราลองเปิดดูก่อนเลย โอเค มันไม่มีตัวแท้งไหนที่น่าสนใจ เราก็ต้องใช้เพื่อให้มันเป็น buff ตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ โอเค เราไม่สนใจเรื่องแท้งเดี่ยวของน้องและเน้นทำ damage ต่อมาค่ะ เงื่อนไขคือมีระเบิดสอง เพราะฉะนั้นแล้วธาตุน้ำที่เป็นระเบิดสองเนี่ยมันก็มีค่อนข้าง fix ตัวเนาะก็คือ เป็นน้องอ่ากัปตันคาเวีย และก็ตัวของนางฟ้าทะเลอ่ะนะคะ assassin สองตัวนะคะ เป็นไปไม่ได้เลยก็คือจะต้องเป็นอ่าจอมโจรหนึ่งแล้วเนาะก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดนะคะ ระหว่างให้เราตัดสินใจเนาะระหว่างตัวของ อ่าแบ็คเพร์ลกับตัวของน้องฉลามเชอร์เบต เราก็ต้องเลือกแบ็คเพร์ลอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นการตัด choice เนาะซึ่งถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมต้องมีเรนเซอร์อันนี้เห็นไหมคะ buff นี้มันต้องใช้ตัว support ซึ่ง support ที่ว่านะคะคือลินเซอร์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับการเพิ่มความเสียหาย นี่ค่ะ มีลดพลังป้องกัน เพิ่มความเสียหาย cri นะคะ เพิ่มอัตรา cri เนาะ หรือ debuff เพิ่มความเสียหายทุกธาตุ ตรงนี้ค่ะค่อนข้างสำคัญมากๆ คือถ้าเราไม่มีจอมโจรแล้วก็จะมีลินเซอร์ช่วยตรงนี้ไปนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่รู้สึกว่าโอเคลินเซอร์แทบจะอยู่กับทุกด่านเลยนะ ทุกคนถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ก็ให้เป็นเซตนี้ หรือทุกคนนะคะ ถ้าไม่เอา buff ด้านล่างอ่ะสมมติถ้าจู่โจมออก เราจะใส่ตัวไหนใช่ไหมคะ ใส่ปะการังได้ ใครไม่มีคุกกี้ตัวไหนยืมคุกกี้ได้เหมือนกันนะคะ เราสามารถยืมมาได้ นี่มันดีมากๆเลยคือตอนนี้ทุกคนมีให้ยืมคุกกี้กันหมดเลยนะคะ นี่น้องนม นะคะ น้องเงางม เงางม นมเงา ในเอ่ยนี่ปะการัง เนี่ยค่ะทุกคนจะใส่เป็นเซตนี้ก็ได้นะคะ ลองเวทดูว่าอยากจะใช้อันไหน ซึ่งตรงนี้ค่ะจำนวนดาวก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าระดับสี่มันก็จะได้ค่าพลังโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นนะคะทุกคน อันนี้คือของธาตุน้ำ ต่อมาค่ะสำหรับธาตุมืดนะคะ เห็นไหมว่าเราจะพ่วงนักล่ายักษ์เข้ามาด้วยเนาะ เนื่องจากว่าทำความเสียหายต่อบอสนะคะ อ่าทีมมืดนะคะ เราก็จะมีทีมมืดหลักๆเลยที่เราจะทำ damage นั่นก็คือพ่อดาร์กนะคะ ลูกดาร์กและตัวของลูกเกด นอกนั้นนะคะ เงื่อนไขของทีมมืดก็คือจะเป็นสายจู่โจมนะคะ ซึ่งสายจู่โจมที่จะมาช่วยเราในวันนี้ก็คือหนึ่งค่ะแน่นอนอยู่แล้ว ก็จะเป็นในส่วนของ Burning Spike นะคะ แล้วก็ตัวของน้องอัศนี เราต้องการเพิ่มคลีให้เพื่อนเนาะ เราก็จะใช้เป็นน้องหมาล่าเข้ามา ซึ่งจำนวนดาวมันค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ปลุกพลังอ่ะทุกคนเห็นไหมมันเป็น ห้าสิบสี่ เลย ก็คือที่จริงแล้วดาวเยอะก็จะเป็นอะไรที่ดีค่ะทุกคน หรือไปยืมคุกกี้ที่ดาวเยอะอย่างนี้ก็ได้นะ ที่แต่เซฟลืมลืมไม่ได้ไม่ได้เอามานะคะ อ่าแล้วก็ทางเกมเนี่ยมีการปรับเลเวลบิสกิตนะคะ ต่ำสุดคือ ยี่สิบเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้อัพมา แต่ว่าเน้น status ไว้ก็จะดีมากๆ พวกท็อปปิ้งนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเซฟเอามาจาก arena ซะส่วนใหญ่เลย แล้วก็ตัวที่มันเป็นตัว support เนี่ยจะใส่เป็น cool time นะคะ หรือตัวไหนที่ทำ damage ได้เซฟก็จะใส่ damage ไปเลย อันนี้เซฟอยากให้น้องออกเกาะบ่อยๆนะคะ ออกรถเกาะ อ่า นี่ก็พยายามใส่โจมตีไปนะคะ ส่วนใหญ่ท็อปปิ้งนะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะหนึ่งค่ะ เราไม่ค่อยโดน damage อยู่แล้ว ถ้าตายคือมันก็จะตายไปหมดเลย แต่ส่วนใหญ่คือมันไม่ตายทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเน้น damage จุกๆกันได้เลยค่ะ ตัว sup ก็ใส่ cool time ไปนะคะลินเซอร์เซฟใส่เป็นความเร็วโจมตีไปจะได้แบบโน้ตปากกาได้ไวขึ้น stack ที่ได้ก็คือจะได้เยอะขึ้นนะคะ อันนี้คือ trick ที่เซฟใช้เลยนะ ก็คือท็อปปิ้งมันอาจจะแบบยังไม่ได้บอกทุกคนเยอะ แต่ก็พยายามให้ใส่แบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเซฟก็ใส่ cool time ด้วยเนาะ เนื่องจากว่าเราจะต้องทรัพยากรอาจจะไม่ได้เหมาะมีครบทุกตัว เซฟก็เลยจะมีการย้ายพวกท็อปปิ้งบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออฟลอง cool time ในส่วนของบิสกิตนี่ก็จะเป็น cool time นี่ก็จะเป็นโจมตีไปนะคะ cool time โจมตีอ่ะไหนเราก็ใช้วนอยู่แค่นี้เลยนะคะ บางทีเราอาจจะต้องทำหลายเซตนิดนึง เพราะเราจะได้แบบโยกท็อปปิ้งกับบิสกิตได้ง่ายกันนะคะ ต่อมาค่ะธาตุน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเนี่ยนะคะ เงื่อนไขของเขาคือ รักษาสอง เวทสอง และระยะไกลหนึ่ง ซึ่งมันค่อนข้าง fix ค่ะว่าตัวเวทสองก็คือจะต้องเป็นน้องหิมะเนาะ ซึ่งทีม อ่าธาตุน้ำแข็งนะคะ มีอยู่แค่นี้ นะคะ ก็จะใช้นะคะสามตัวซ้ายอยู่ในแน่นอน ตัวน้องลูกสนไม่ได้ใช้นะคะอ่าพอเราได้เสร็จปุ๊บ โอเคนะคะ เราที่จริงเราแอบมาดูเพิ่มเติมได้นะ เรามีจุดโจมหนึ่งนะคะ แล้วมีระยะไกลแล้ว บางทีเซฟก็อาจจะตั้งเซตผิดก็มีนะทุกคน เรามาดูกันนะคะ ถ้าเป้าหมายบอส อ่า เราอาจจะต้องขาด เราขาดนี่ ขาด อ่า assassin หนึ่งกับตัวของ sup นะคะ นี่แต่ว่าพอมัน fix ปุ๊บเราก็จะไม่มีสล็อตให้เขาลงแล้วเห็นไหมทุกคนนะคะธาตุน้ำแข็งก็เลยจะเป็น status นี้ไปก่อนนะคะ ที่จริงเราจะใส่เป็นลินเซอร์อีกตัวหนึ่งก็ได้นะทุกคนนะคะ แล้วเซฟก็คือลืมใส่ลินเซอร์นั่นเองนะคะก็ว่าทำไมมันแบบช้าลงนิดนึง จึ๊บนะคะลินเซอร์ อ่านี่เห็นไหมทุกคน พอใส่ปุ๊บนะคะมีนี้ด้วยภูมิคุ้มกันต่อการ stun ให้เพื่อนร่วมทีมแต่ถามว่ามันจะเป็นไหมตอนนี้บางทีบางบอสเราไม่ได้เจอ stun ก็เลยอาจจะไม่ได้จำเป็นมากนะคะก็เลยอาจจะแบบเอาออกไปตรงนี้ทุกคนลองดูว่าใส่ลินเซอร์แล้วคุ้มไหมนะคะหรือถ้าไม่คุ้มก็ใส่เป็นอ่าตัวของโกชีตเหมือนเซฟก็ได้ค่ะ อันนี้คือธาตุน้ำแข็งนะ ธาตุไฟฟ้าค่ะก็ตรงตัวเลยค่ะทีมไฟฟ้าซะส่วนใหญ่แต่ทำไมถึงมีในส่วนของตาแตงมาด้วยนะคะเพราะว่าอ่าเราลองเทียบดูเนาะ เอ่อตอนนี้ค่ะเรามีทุก status เลยยกเว้นอ่า ระยะไกล ซึ่งเซฟอะลองใช้นะคะอ่าเป็นตัวของอื่นๆแล้วแหละพอดูถ้าแสงปุ๊บมันไม่มีนะคะแล้วตัวของตาแตงเนี่ยมันมันค่อนข้างใช้งานได้พอดีเนาะก็เลยเลือกใช้เป็นตัวของตาแตงไปนะคะ เพราะว่าอ่าถ้าเป็น แคมูเล่ตีไม่เข้าทุกคนพอเป็นตัวอื่นตีไม่เข้าอ่ะแต่พอเป็นตาแตงมันตีเข้าใช่ไหมสลับบอสบางตัวนะคะก็เลยใช้เป็นเซตนี้ไปแล้วก็มันต้องการตัว support สองค่ะก็ลงล็อกเลยค่ะเป็นลินเซอร์กับตัวของน้องปะการังนะคะ นี่มัน fix มัน fix สองตำแหน่งเนาะหนึ่งสองหนึ่งสองนะคะแล้วก็จู่โจมสองก็ตืดตืดสองก็คือมันก็จะฟรีแค่ตัวระเบิดซึ่งตัวเนี้ยมันก็เพิ่มในส่วนของ damage ที่ได้เนาะค่อนข้างดีนะคะ นี่เพิ่ม cri นะคะ ถ้าเราไม่ชัวร์เนาะว่าเฮ้ยจัดทีมอะไรได้อะไรบ้างนี่เราเลื่อนมาดูได้เลยค่ะ หรือถ้าเราจะเปลี่ยนอันนี้เป็นในส่วนของ Assassin เนี่ยค่ะ นี่อาจจะเป็นเซตนี้ก็ได้ อ่า ทุกคนนะคะ เซตนี้ก็ได้อีกเซตหนึ่งแต่ทุกคนต้องดูนะว่า damage ที่พอมันได้อันนี้ค่ะ นักล่ายักษ์ก็คือเป้าหมายต่อบอส คือทุกคนต้องดูว่าถ้าเกิดใช้เซตนี้ปุ๊บอะแล้วมันจะอ่า damage ได้ดีไหม ถ้าเราใช้นี้แล้วเนี่ยมันไม่ได้ดีนะคะ เราก็เปลี่ยนเนาะให้กลับไปใช้นะคะ เป็นเซตอ่าน้องนะคะเลมอนเนดแทน ทุกคนเปิดปิดฟิลเตอร์ตรงนี้ก็เลือกดีๆกันด้วยนะอ่ะถ้าเราดูท่าแสงอะค่ะ มันไม่มีตัว assassin เลย ก็จะใช้เป็นทีมนี้ไป เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอาอันนี้ออก นะคะ แล้วเราต้องมาเลือกคุกกี้ใหม่อีกทุกคน อันนี้นะคะที่อาจจะแบบนิดนึง แต่มันมีฟิลเตอร์ให้เราแล้วแหละเนาะ ฟิลเตอร์คืออะไร ฟิลเตอร์นะคะอันนั้นเอาล่ะทุกคนทางนี้ทางนั้นนะคะ ทุกคนลองเลือกดูเนาะว่าจะใช้ทีมไหน อันนี้คือธาตุแสงนะคะ ไม่ใช่ธาตุแสงธาตุไฟฟ้า อันนี้ท็อปปิ้งที่ใช้ค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้อันเดิม นี่เซตนี้ไปเลย นะคะ ถ้าเราเอาเข้าเอาออกตัวไหนอ่ะมันต้องแปะท็อปปิ้งใหม่นะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซตนี้เนาะแล้วก็ต่อมาค่ะเป็นธาตุอ่าพิษนะคะพิษก็ค่อนข้างตรงตัวค่ะเซฟก็จะกดตามผนึกอันนี้เลยมันก็จะเน้นในส่วนของระเบิดห้าตัวนะคะก็เนี่ยค่ะหน้าสล็อตกันอยู่ห้าตัวเลยนะคะแล้วก็เป็น support สองตัวค่ะมาช่วยเนาะนะคะมันก็จะติดเงื่อนไขว่าจะได้แค่เซตนี้อย่างเดียวเลยนะคะทุกคน อันนี้คือตัวที่เซฟเลือกใช้นะคะธาตุพิษก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สามตัวนะคะแล้วจำนวนดาวค่อนข้างสูงเนาะมันก็เลยทำให้อาจจะโจมตีนะคะค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างดีค่ะสำหรับทีมนี้นะคะ ดาวค่อนข้างเยอะ อ่าเมื่อกี้นะคะเราผ่านไปแล้วมีอะไรบ้างนะมีน้ำนะคะมีมืดนะคะมีน้ำมีน้ำแข็งเนาะมีไฟฟ้านะคะแล้วก็เงาเราจะขาดเนาะก็คือมีแสงนะคะธาตุไฟนะคะแล้วก็ธาตุลมค่ะ อ่านะคะของธาตุแสงก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเสียดายที่เซฟค่ะอีกดาวหนึ่งนะคะจะเป็นระดับห้าแหละเนาะก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะคะสำหรับทีมนี้นะคะธาตุแสงเนาะเซฟก็จะใช้เป็นเซตแสงเลยค่ะเงื่อนไขคือจะเป็นอ่าโล่นะคะห้านะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็คือห้าตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำไมถึงเป็นปู่เพียวเอ้ยไม่ใช่ปู่เพียวสิอ่าป้าโฮลี่กับตัวของอ่าน้องนะคะนักมวย ไวเบอรี่ของเราหนึ่งค่ะจำนวนดาวมันเยอะเนาะมันเพิ่ม stack นี้ให้นะคะแล้วก็อีกเงื่อนไขคือถ้าเราเทียบอะค่ะกับสายที่เป็นสายป้องกันเนี่ยนะคะตัวที่มันพอทำ damage ได้เนี่ยมันก็จะมีอ่ะป้าเนาะแล้วก็ดาวเยอะด้วยนะคะกับอีกอันหนึ่งก็คืออืมเงื่อนไขมันน้อยอะตัวละครที่มันน่าจะได้อะค่ะมันน้อยแล้วก็จำนวนดาวที่เยอะด้วยเซฟก็เลยเลือกเป็นอ่ะสองตัวนี้มานะคะที่ไม่ใช่ธาตุแสง นอกนั้นน้องก็จะมีลินเซอร์ค่ะคอยช่วย buff ให้อยู่นะคะ อันนี้คือธาตุแสงนั่นเองนะคะจะต่อไปเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะนะคะนี่ก็คือเงื่อนไขเนาะก็คือถ้าธาตุไฟมีสองอันค่ะ อ่าเพิ่มตาคลีแล้วเราก็จะได้ buff ข้างล่างด้วยซึ่งเซฟอะพยายามใช้ธาตุไฟหมดเลยเนาะทุกคนที่จริงตัวกลางนะคะถ้าเกิดไม่ได้ใช้ตัวของน้องซอสพริกเนาะใช้เป็นตัวของลูกเกดแทนก็ได้เช่นกันนะคะทีมธาตุไฟก็จะเป็นเซตนี้เลยค่ะ แอบสองดาวเนาะนะคะคือส่วนใหญ่ก็คืออยากให้เป็นตัวที่ดาวเยอะด้วยแหละเนาะแล้วก็ท็อปปิ้งค่ะส่วนใหญ่เซฟก็จะเป็นโจมตีเลย อันนี้เนื่องจากว่าพอเปลี่ยนทีมพอเปลี่ยนตัวละครใหม่ในทีมนั้นเนาะพอมันก็เลยแบบมันก็จะสลับไปนิดนึงทุกคนมา recheck ตัวของบิสกิตและท็อปปิ้งกันใหม่ด้วยนะคะ อ่าก็จะเป็นเซตนี้เลยสำหรับธาตุไฟใครที่ดูอันไหนไม่ทันกด pause ไว้ได้เลยนะคะเมื่อกี้มีครบเกือบทุกธาตุแล้วเรายังขาดเป็นธาตุลมใช่ไหมคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของธาตุลมกันเลย เมื่อกี้ไฟฟ้าไปแล้วไฟแล้วพิษแล้วนะคะน้ำมืด แสงเราจะขาดลม กับดิน โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูลมกับดินกันเลยค่ะ ธาตุดินนะคะเซฟก็จะจัดเป็นเซตนี้เลยค่ะทุกคนนะคะเนื่องจากว่าจะต้องมีอ่า สายเวทห้านะคะมีเวทห้าตัวที่เราให้เราเลือกเนาะนะคะทุกคนก็ลองเลือกที่เป็นธาตุดินก่อนพอจบธาตุดินเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเงื่อนไขเนาะแล้วค่ะว่าเหลืออะไรนะคะบางทีเซฟก็ใช้ตัวนี้นะทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีแปะ buff เนาะอันนี้ก็จะเป็นแทนตัวนี้แต่บางทีอะค่ะตัวของอ่าเงานมเนาะมันช่วยช่วยได้ดีนะคะเซฟก็อาจจะแบบเอานี้ออกเนาะ นะคะแล้วก็ใส่เงานมเข้าไป อยู่ที่เพื่อนๆอยากจะเลือกใช้เลยเนาะคือหนึ่งอะค่ะจำนวนดาวมันมีผลมากๆเห็นไหมมันยังอยู่ระดับสามอยู่เลยเซฟก็เลยต้องเอาตัวนี้ออกนะคะแล้วก็ไปใส่ตัวของน้องอ่ามะม่วงแทนเนาะเพราะว่าน้องมะม่วงเนี่ยดาวเยอะกว่านะคะอันนี้คือเซฟติดเงื่อนไขเรื่องดาวเลยค่ะจะยืมตัวละครคนอื่นก็ได้ถ้ามีนะคะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะทุกคนก็จะเป็นเงื่อนไขประมาณนี้เลยค่ะ นะคะแต่ละตัวค่อนข้างดาวตันหมดเลยเนาะ มีห้าสิบสองเองนะคะก็จะเป็นเซตนี้เลยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็เราขาดอะไรนะเราขาดลมนะคะนี่นะคะส่วนใหญ่เซฟจะดูจากตรงนี้เนาะแล้วก็วางดับก่อนว่าโอเค ที่ต้องการมีอะไรบ้างสมมติเมื่อกี้มีโจมตีระยะไกลค่ะเซฟก็จะมานั่งเลือกกันก่อนเนาะว่าเอ้ยเหลือตัวไหนบ้าง ถ้าลมนะคะทุกคนจะใช้เป็นเซตนี้ก็ได้เนาะก็อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะเดาออกก่อน ถ้าลมนะคะจะใช้เป็นเซตนี้ก็ได้เนาะมีนักธนูแต่ถ้าเราลองดูแล้วค่ะ damage นักธนูไม่ได้แบบไปไกลอะไรมากเนาะทุกคนเปลี่ยนจากนักธนูนะคะเป็นในส่วนของ Brown Sugar นะคะได้เช่นกัน หลักๆก็คือเน้นดาวเยอะแล้วแหละทุกคนเหมือนเดิมนะคะนักธนูเซฟดาวยังน้อยเนาะแล้วก็อาจจะหายืมคุกกี้ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซฟก็จะใช้เป็นเซตนี้แทนเพราะว่าจำนวนดาวมันเยอะกว่าเนาะทุกคนถึงหกสิบแล้วขาดดาวเดียวนะคะขาดดวงเดียวเนาะก็จะช่วยได้นะคะแล้วก็ status ตรงนี้ค่ะ อ่านี่คือมาจากธาตุลมและนี้ก็คือจะเป็นเพิ่มอัตราคลิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากอีกอ่าจากอีก buff หนึ่งก็คือจู่โจมหนึ่งซับหนึ่งนะคะแล้วก็ธนูเรามีอยู่แล้วนะคะก็เป็นในส่วนของเซตนี้นั่นเองค่ะทุกคนธาตุลมนะนะคะถ้าลองใช้นักถ้าใครมีนักธนูดาวสูงก็ใช้ดูก่อนก็ได้ค่ะให้มันอยู่ในระดับ tier สี่เนาะตรงนี้ดาวนะคะทุกคนไม่งั้นเนี่ยดาวน้อยนะคะมีผลมากๆเลย ค่ะก็เมื่อกี้ก็มีไปกันเกือบครบแล้วใช่ไหมมีไฟนะเมื่อกี้เรามี น้ำนะคะมืด น้ำแข็ง แสงเอ้ยไฟฟ้ามีแสงไปแล้วมีลมไปแล้วมีไฟไปแล้วเอ๊ะเราขาดธาตุไหนนะ แสงแล้วเมื่อกี้ดินก็ไปแล้วมืดแล้วน้ำพีชไปแล้วไฟไปแล้วไฟฟ้าแล้วนะคะน้ำแข็งแล้วลมแล้วโอเคครบเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าในแต่ละอันนะคะด่านไหนที่เป็นบอสลับกันบ้าง บอสลับนะคะถ้าเป็นด่านที่ยี่สิบ ที่ใช้เมื่อวานนะที่เซฟใช้เมื่อวานก็คือจะเป็นเซตนี้ค่ะมีอ่า มีชูครีม นะคะ มีนี่ เหมือนเป็นครอบครัวเลยอะทุกคนจำได้ปะมันเป็นครอบครัวสามตัวนี้อะแล้วแบบเออ อะลองฝึกดู นะคะ มันจะมีทีมลับอยู่นะทุกคนก็คือจะมีด่านห้าด่านแปด สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบนะคะ อ่ะทุกคนเห็นไหม อันนี้คือด่านลับนะคะ เพราะมันจะแบบไหลไปอย่างไวมาก นี่นะคะ อันนี้คือด่านลับของด่านที่ยี่สิบ ทีมลับนะคะ ถ้าเราจำไม่ดีมันเป็น story เนื้อเรื่องมาด้วยนะ อ่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มี stage ห้านะคะ ใช้เป็น กล้าหาญ หนึ่งตัวถ้วน เนี่ยทุกคนความทีมลับนะคะ น่าจะเป็นตามเนื้อเรื่องนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบช่วงแรกๆนะคะ นี่มีเต็มเลยมาช่วยตัวเติมมาก หรือที่จริงแล้วเราอาจจะมีทีมลับหมดเลย แต่แค่เราอาจจะยังแบบไม่ customize หายังแบบไม่เจออ่ะทีมที่แปดนะคะ ด่านแปด stage แปด ก็จะเป็น สามหน่อของ common นั่นเอง
ฉันเองก็จะสู้
เมื่อไหร่นางฟ้าหนูจะออกโรงบ้างนะ
เรื่องใหญ่
เรายังขาดทีมไหนอยู่นะเมื่อกี้ห้า ยี่สิบ แปด แล้วก็สิบเจ็ดปะ เห็นไหมคะน้องขยายตัวใหญ่มาก เซไม่รู้ว่าใครเป็นคนหาเจอเนาะ คือแบบเป็นอะไรที่แบบเลิศมาก คือแบบเยี่ยมมากอะ่ะ เออ แบบดีเลย นะคะ แล้วก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี้ก็เป็น story เนื้อเรื่องเหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็น story ที่ ป้าโฮลี่เบอรี่เปิดตัวมานะคะ ถ้าทุกคนจำได้จะมีทาร์ตาแตงนะ แล้วก็มีมาการีนนะคะ ตาแตง มาการีนน่าจะอยู่แถวนี้ เอ๊ะมากาลินดาวเยอะกว่าอีกเหรอ Amazing นี่ค่ะ เป็นช่วงที่เป็นเซตมังกรอ่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีน้อง Snapdragon คือหรือว่าเราจัดทีมให้มันเป็น combo ตามเนื้อเรื่องเหรอ แล้วมันก็เลยเป็นทีมลับ เป็นไปได้นะคะ มีคำใบ้อะไรเพิ่มเติมไหมเซฟอยากเห็นคำใบ้อ่ะ เออ มันน่าจะสนุกดีถ้าเกิดเราจัดตาม story เนื้อเรื่องที่โผล่ออกมา เพอๆนะคะ นางฟ้าทะเลอาจจะกับแสงจันทร์หรือเปล่า หรือแสงจันทร์กับแบ็คเพร์ล หรือ อุ๊ย น้องมะม่วงกับตัวของเซตเซตน้ำเซตน้ำทะเลอะไรเงี้ย เออ เป็นไปได้นะ แต่เซฟไม่รู้แต่ละตัวมันต้องโผล่ในช่วงไหนอะสิเนาะ เออ นี่นะคะ เป่าปืดออกมาเลยทีเดียว นี่ค่ะ หอยเป๋าฮื้อนะคะ โดนเผาไหม้กันไปทีเดียว อ่ะนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับทีมที่จัด นอกนั้นก็เพื่อนๆลองลองจัดให้มันเข้ากับแต่ละด่านเนาะ ก็คือตามธาตุตรงนี้เลย ซึ่งเราอ่านได้ค่ะ ตรงนี้ใช้ไม้สักสาม สี่ ห้าอันก็ใช้ไปเหอะทุกคน เพราะว่ายังไงนะคะ เราได้ตีจนครบอยู่แล้วแหละทุกคน ไม่ช้าก็เร็วนะคะ ส่วนอันดับนะคะ ถ้าเกิดใครซีเรียสก็อ่ะก็จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเนาะ มันก็จะมี ranking อยู่นะคะ ของเซฟยังเป็น top ห้า แต่ก็มันก็ห่างวิแต่มันห่าง top หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยเลยนะทุกคน แต่ถ้ามันทำยากเกินไปอะค่ะ เราอยู่ที่ top ห้าก็ได้แล้วมันก็ไม่ได้แย่มากนะคะ อย่างน้อย top ห้ามันก็จะได้แบบตั้งหนึ่งร้อยอันนะคะจำนวนเพชรก็อาจจะต่างกันโอ้เท่าหนึ่งกับ top หนึ่งนะคะ แต่ก็นั่นแหละทุกคนก็ เขาเรียกไงจัดทีมให้ถูกธาตุนะคะ เช็คท็อปปิ้งและบิสกิตเนาะก่อนที่จะตีนะคะนี่น่าจะช่วยเราในการผ่านด่านให้มันง่ายขึ้นได้ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการลงบอสนะคะบอสลัชเนาะก็อาจจะยากนิดนึงนะทุกคนก็ตีไปนะคะ ใช้กี่ไม้ก็ตีไปเพราะเซฟบางทีก็ใช้ไม้เยอะเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องซีเรียสตรงนี้เนาะแล้วก็เราพยายามเก็บเลเวลตรงนี้ค่ะพอยิ่งเลเวลเพิ่มขึ้นนะคะ เราจะจบบอสได้ไวขึ้น หรือพวก combo buff ต่างๆนะคะคุกกี้ตัวไหนไม่มีเราลองยืมเพื่อนได้นะทุกคนนะคะ แต่ถ้าแบบไม่มีจริงเราก็พยายามจัดให้ตรงอ่าตรงธาตุตรงสายของน้องนะคะ น่าจะช่วยได้ประมาณหนึ่งค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้องขอบคุณนะคะ ข้อมูลต่างๆเนาะที่มีหลายๆคนนะคะ แชร์มาให้มากๆเลยนะคะ ก็ทำให้เซฟได้เอามาทำคลิปในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะ แล้วก็ทุกๆอ่าช่องทางนะคะ ที่รวบรวมข้อมูลมาเลยก็บอกเลยว่าข้อมูลของ Kingdom เนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นมากๆนะคะ เพราะค่อนข้างช่วยกันเยอะมากๆเลย ตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้เซฟว่างๆเซฟจะจัดเป็นแผ่น one page เนาะส่งมาให้ทุกคนได้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปจริงแล้ว